สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับพี่น้องมาเก็บบักม่วงครับผม ชุดสุดท้ายครับ ว่าบักม่วงวายแล้วครับ เริ่มออกดอกแล้ว โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่เลยครับพี่น้อง มึงครับ ปาดเปลือกออกมาแล้วครับ อันนี้เขียวเสวยนะครับ ม่วงราคาถูกครับปีนี้ อาจสิบ่มีราคากันเลยทีเดียว หวานครับ อื้อหือ หวานนี่ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่แฮง มึงครับ มึงเนื้อ อื้อหือ หวานครับพี่น้อง แล้วบางทีก็หวานเกินไป <laughs> นะครับเนาะ นะครับพี่น้องครับ เขียวเสวย โอ้โห เอาไว้ครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บแซ่บ